เขาให้เราแสดงวิธีหาผลหารนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับวิธีทำก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทวนโจทย์นะครับส่วนทวนโจทย์ เมื่อทวนโจทย์เสร็จแล้วตัวตั้งเขียนมาเลยครับยกมาเลยตัวตั้งนะครับคือขั้นตอนที่1ครับเขียนตัวตั้งมาก่อนเลย ขั้นตอนที่2ครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ขั้นตอนที่3ครับกลับเศษเป็นส่วนนะครับเศษลงมาเป็นส่วนส่วนขึ้นไปเป็นเศษนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพิจารณาดูว่ามันสามารถตัดทอนได้ไหมในแนวตรงนะครับแล้วก็ในแนวทะแยงนะครับว่าตัดทอนได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ทำการคูณเลยบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลยนะครับ3 3เป็น9มาเลยนะครับ5 5 25นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบเศษ9ส่วน25นะครับ เรียบร้อยในข้อที่1นะครับต่อมาข้อที่2วิธีทำก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทวนโจทย์นะครับ เมื่อทวนโจทย์เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่1ตัวตั้งนะครับมาก่อนเลยเศษ7ส่วน12ขั้นตอนที่2เปลี่ยนหารเป็นคูณครับผม ขั้นตอนที่3กลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับส่วนไปเป็นเศษนะครับ แบบนี้ ต่อมาทำอะไรต่อพิจารณาตัดทอนครับตรงในแนวตรงตัดทอนได้ไหมไม่ได้แนวทะแยงได้ไหมไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนมาเลยนะครับ7 2 14 7 3 21 7 4 8 7 5 35นะครับก็จะได้เศษ35ส่วน12คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ48นะครับ แบบนี้นะครับ ดูอีกว่ามันสามารถตัดทอนลงอีกได้ไหมถ้าตัดทอนลงอีกไม่ได้ก็ตอบแบบนี้ได้เลยนะครับ ครูดูแล้วมันไม่สามารถตัดทอนได้ครูก็ตอบไปเลยนะครับเศษ35ส่วน48เลย เรียบร้อยในข้อที่2นะครับต่อมาข้อที่3วิธีทำก่อนเลยนะ แล้วก็ทวนโจทย์นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่1นะครับ ตัวตั้งมาก่อนเลย ขั้นตอนที่2เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ขั้นตอนที่3กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมา มาพิจารณาดูว่าสามารถตัดทอนได้ไหมในแนวตรงก่อนนะเสร็จแล้วพิจารณาแนวทะแยงแนวทะแยงเมื่อไม่ได้ก็บนคูณบนล่างคูณล่างไปเลยหรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปเลยนะครับ94เท่าไหร่ครับ92 18 93 27 94 36 7 5 35นะครับ แล้วตอบแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเศษมันมากกว่าส่วนนะครับเพราะมันเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้เท่ากับ36หาร35ก็จะได้1เศษ1ส่วน35นะครับ เสร็จแล้วตอบได้เลยนะครับ เรียบร้อยในข้อที่3นะครับต่อมาข้อที่4วิธีทำก่อนเลยนะ ทวนโจทย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่1ตัวตั้งมาก่อนเลยครับ ขั้นตอนที่2เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ขั้นตอนที่3กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนขึ้นไปเป็นเศษนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วพิจารณาตัดทอนนะครับในแนวตรงก่อนว่าตัดได้ไหมแนวนี้ตัดได้ไหมนะครับ มีไหมครับถ้าตัดไม่ได้นะครับพิจารณาในแนวทะแยง มีไหมครับ ไม่มีถ้าไม่มีก็บนคูณบนไปเลยนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ16คูณ8ได้เท่าไหร่ครับถ้าเราคูณในใจไม่ได้เราก็ตั้งคูณนะครับ16คูณ8นะครับ8 5 8 2 16 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40 8 6 48นะครับ8 1เป็น8บวกตัวทด4ก็เป็น12นะครับเราก็จะได้128นะครับ 128 ส่วนด้วยอะไรครับ21คูณ9นะครับ9 1เป็น9 9 2เป็น18นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาพิจารณาดูว่าเราสามารถตัดทอนให้ต่ำกว่านี้ได้ไหมถ้าไม่มีจำนวนนับใดที่สามารถตัดทอนได้เราก็ตอบเป็นจำนวนนี้ไปเลยนะครับ128 ส่วน 189 ไปเลยนะครับ